ทำไมยังรักทั้งที่มันเจ็บ ทำไมยังยิ้มทั้งที่ใจสลายก็เพราะรักไม่เคยจะโหดร้ายแค่ความรักมันมีทางของมัน เมื่อยังมีรักก็ยังมีหวัง แค่เพียงฟังเสียงหัวใจเท่านั้น ไม่มีใครกำหนดมันแค่ปล่อยให้รักพาไป รักมันกำหนด ตัวเอง
ทีแรกก็จับทางอยู่นานเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยทำ ละครที่มาจากเรื่องจริงนะครับ แต่พอมาทำปุ๊บในสิ่งที่พี่ฉอดจะบอกตลอดเวลาก็คือ มันเป็นเรื่องจริงนะปุ๊กมันเป็นเรื่องจริง ซึ่งก็เลยนึกถึงสิ่งที่พี่บูลกับพี่เล็กชอบพูดว่าสคริปต์ที่ดีที่สุดคือสคริปต์ของพระเจ้าสคริปต์ของพระเจ้าคือเรื่องจริง แต่พอทำเรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงมันยิ่งกว่านิยาย
พออ่านบทแล้วแบบเฮ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่คือด้วยภาพลักษณ์ของธัญญ่าเนี่ย เชื่อว่าคนดูคงจะถ้าเห็นภาพที่กับกระแตถ่ายรูปด้วยกันต้องคิดว่าเมียน้อยเมียหลวงต้องตบกันต้องแซบต้องนู่นต้องนี่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเป็นคู่พระคู่นาง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ ตั้งแต่อยู่วงการมา 20 กว่าปีไม่เคยรับบทอะไรแบบนี้เลยนะคะแล้วก็รู้สึกสนุกมากกับการทำงาน ครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณพี่ฉอที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณติ๊กนะที่แบบกำกับได้แบบยอดเยี่ยมแล้วก็กระแตด้วยก็เป็น คู่พระคู่นางที่เข้าด้วยแล้วแบบสนุกที่สุดเลย <laughs> ฝากด้วยจั๊กจี้ดีค่ะ
กระแตก็ทำเต็มที่แล้วก็ขอบคุณพี่ติ๊กขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณพี่ธัญญ่าค่ะที่ยอมจุ๊บกับกระแต ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็เชื่อว่ามันเป็นความรักอีกมุมหนึ่งที่กระแตเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงดูไปแล้วแบบเฮ้ยมันมีความรักแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแนวน่ารักอาจจะมีดราม่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยยังไงฝากด้วยค่ะ
ครับ
คือเวลาคนเรารักกันไปนานๆนะคะ มันก็เบื่อ อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วยิ่งเราไปรักกับใครสักคนหนึ่งที่แบบมีพฤติกรรมซ้ำซาก ซึ่งมันก็มีจริงๆนะ เอาใครๆก็เป็นถูกปะคะ ชอบกินที่นี่ก็กินอยู่นั่น ชอบไปที่นี่ก็ไปอยู่นั่น ชีวิตรักที่มันผ่านมา 5 ปี 7 ปีก็ทำสิ่งซ้ำซากสิ่งเดิมๆอยู่ ทีนี้พอถึงวันหนึ่งที่แบบ เฮ้ย เราเริ่มเบื่อกันเนี่ย แล้วมันจะไปยังไงต่อ
พอได้เห็นบทบาทตัวเองในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า ผู้หญิงแบบนี้จริงๆเราก็แอบเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แอบคิดว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนก็น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันเวลา รักใครก็จะทุ่มเทแล้วก็ทำเหมือนเดิมสิ่งที่เขาชอบเราก็จะทำตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ารักครับ ถ่ายไปเรื่อยๆเราจะเจอแกนของเรื่อง ซึ่งมีบรรทัดหนึ่งใน dialogue ที่ดีมาก เหมือนพี่อ้อยกับพี่ฉอดพยายามจะบอกตุลว่าเหรียญมันมีสองด้าน คุณน่ะอยู่ในเหรียญด้านเดิมที่คุณคุ้นเคย คุณเคยพลิกอีกด้านหนึ่งบ้างหรือเปล่า
อืม
คำพูดนั้นก็เลยทำให้ผมคิดว่าเออจริง ผมเป็นคนโทรมาเล่าเรื่องอยู่ฝ่ายเดียว ไม่เคยโทรถามแฟน ไม่เคยถามเรื่องในความรู้สึกเขาเลยว่าเขารู้สึกไงผู้ชายมองเรื่องยิบย่อย แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่แต่ผู้หญิงเนี่ยเขามองทุก ๆ อย่าง
อืม
มันจากการที่เราเป็นนักแสดงอะ ทำให้เรากลับไปมองตัวเราเองมากขึ้นด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยขนาดเราเล่นอะเรายังอยากกลับไปคิดเลยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาในเรื่องความรักทั้งหมด เรามองคนละมุมกับแฟนเราหรือเปล่า
อือฮึ
ผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนดูเรื่องนี้จะเข้าใจผู้หญิงมากยิ่งขึ้น และบางทีอาจจะเลิกที่จะโทษคนอื่น แล้วกลับมาโทษตัวเองมากขึ้น
ครับ
ครับผมฝากด้วยกันเรื่องนี้ครับ
ตอนที่ฟังเรื่องจริงแล้วรู้สึกแบบ ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจตรงที่ว่าความรักไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เอามาทดลองหรือเอามาล้อเล่นกัน
ทางเดียวที่จะรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีหรือเลวก็คือต้องลองทำแบบนี้คือส่งแฟนตัวเองไปจีบ
ใช่
อ๋อนี่คือการลองใจ
ลองใจ
รู้สึกว่าคือดูแล้วมันยิ้มทั้งน้ำตาคือมันเหมือนมันอมยิ้มรู้สึกว่า ความรักแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงความรู้สึกของความรักที่ยิ่งใหญ่ความเสียสละนะคะแล้วมองโลกในแง่บวกมันสะท้อนให้เห็นถึงคนที่กำลังมีความทุกข์เรื่องความรักหรือว่าคนที่กำลังมีความรักอยู่เนี่ยให้ลองหันมามองความรักของทั้งสองคนนี้ว่า เขามีความรู้สึกกันเช่นไรเขากลับกลายเป็นมองว่าเนี่ยโชคดีแล้วที่เขาไม่ได้เป็น ภรรยาเขาเป็นแบบนี้เขาได้ดูแลภรรยาเขา คือผู้ชายก็จะมีมุมมองคือความ
เรื่องวิธีคิด
ใช่เป็นสุภาพบุรุษที่เป็นความรับผิดชอบเป็นความรักเดียวใจเดียวของเขาแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน
ครับ
อยู่กับสิ่งที่มันเป็นแล้วทำให้ดีที่สุด
วันหนึ่งด้วยความเป็นอาชีพเป็นคนตกแต่งบ้านนะคะก็มีคนหนึ่งมาให้ทำงานให้ช่วยสร้างบ้านดูแลบ้าน
ให้ช่วยสร้างบ้าน
ซึ่งก็คือคนนี้นั่นเอง
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
สร้างกันไปสร้างกันมาก็อินกันไปมาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านนี้มันน่าจะเป็นบ้านที่เราได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ ก็อิน
แต่เขาไม่ได้เป็นแฟนกันมาก่อน
ไม่
ไม่
สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นไว้ดู
ยังไงก็ฝากการทำงานครั้งแรกกับ Club Friday The Series 7 ด้วยค่ะ เรื่องโฮมสนุกแน่นอนค่ะ อบอุ่นสุดๆค่ะ